หวัดดีจ้า เสียงลุงเต้เอง วันนี้มีนิทานสนุกสนุกมาเล่าให้ฟัง อยากฟังกันไหมเอ่ย เตรียมหูให้พร้อมนะ เคยสงสัยกันไหมว่า น้ำในแม่น้ำมาจากไหนกันนะ บางทีมันอาจจะมาจากลำน้ำสีเงินก็ได้นะ นานมาแล้วมีหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อหมู่บ้านดาวรุ่ง ตั้งอยู่เชิงเขา หมู่บ้านนี้เงียบสงบ ผู้คนใจดี แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่ชาวบ้านเป็นกังวลใจ นั่นก็คือ บ่อน้ำในหมู่บ้านมักจะแห้งเหือดในช่วงฤดูแล้งทำให้ต้องเดินทางไกลไปตักน้ำจากลำธารอื่น มีเด็กหญิงคนหนึ่ง ชื่อหนูนิด หนูนิดเป็นเด็กฉลาดและชอบช่วยเหลือผู้อื่น วันหนึ่ง หนูนิดเห็นนกน้อยตัวหนึ่ง บินวนเวียนอยู่เหนือภูเขา ร้องเสียงดัง เจียวเจียวเจียว เหมือนจะบอกอะไรบางอย่าง หนูนิดจึงตัดสินใจตามนกน้อยขึ้นไปบนภูเขา หนูนิดเดินลัดเลาะไปตามทาง เดินไปก็ฮัมเพลงไป อืม ฮึมฮึม จนกระทั่งมาถึงถ้ำแห่งหนึ่ง ปากถ้ำมีเถาวัลย์ปกคลุม หนูนิดแหวกเถาวัลย์เข้าไปในถ้ำ สิ่งที่หนูนิดเห็นทำให้เธอต้องร้อง ว้าว ในถ้ำมีลำธารเล็กๆสายหนึ่งไหลรินลงมาจากผนังถ้ำ ลำธารนั้นมีสีเงินยวงส่องประกายระยิบระยับสวยงามมาก หนูนิดค่อยๆเอามือสัมผัสน้ำ รู้สึกเย็นชื่นใจ ทันใดนั้นเองก็มีเสียงดังขึ้น ก้อง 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 หนูนิดหันไปมองตามเสียง พบกับคุณตาแก่ๆ หนวดเครายาวเฟื้อย นั่งอยู่บนโขดหิน คุณตาถือไม้เท้าที่ทำจากไม้ศักดิ์สิทธิ์ หนูน้อย เจ้าเข้ามาในถ้ำแห่งนี้ได้อย่างไร คุณตาถามด้วยน้ำเสียงทุ้มนุ่ม หนูนิดเล่าเรื่องความทุกข์ร้อนของชาวบ้านให้คุณตาฟัง ว่าบ่อน้ำในหมู่บ้านแห้งแล้ง คุณตาจึงยิ้มแล้วบอกว่าลำธารสีเงินนี้คือทางเดินสู่เส้นทางไร้ขอบฟ้า เป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ไหลมาจากใจกลางจักรวาล คุณตาบอกหนูนิดว่า ถ้าชาวบ้านช่วยกันดูแลรักษาป่าไม้ และไม่ทิ้งขยะลงในลำธาร ลำธารสีเงินนี้ก็จะไหลหล่อเลี้ยงหมู่บ้านตลอดไป หนูนิดรับปากคุณตาแล้วรีบวิ่งกลับไปที่หมู่บ้าน วิ่งวิ่งวิ่งไปบอกข่าวดีให้ทุกคนทราบ ชาวบ้านต่างดีใจ ช่วยกันทำความสะอาดบ่อน้ำและปลูกต้นไม้รอบๆหมู่บ้าน ตั้งแต่นั้นมาบ่อน้ำในหมู่บ้านก็ไม่เคยแห้งแล้วอีกเลย ชาวบ้านมีน้ำใช้ตลอดปี และหมู่บ้านดาวรุ่งก็กลับมามีความสุขอีกครั้ง หนูนิดกลายเป็นฮีโร่ของหมู่บ้าน เห็นไหมจ๊ะเด็กๆ นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะ ถ้าเราช่วยกันดูแลรักษาธรรมชาติ ธรรมชาติก็จะตอบแทนเรา วันนี้ลองช่วยคุณพ่อคุณแม่ปลูกต้นไม้สักต้นไหม หรือจะช่วยกันเก็บขยะในบ้านก็ได้นะ เริ่มจากสิ่งเล็กๆ น้อยๆ แล้วโลกของเราจะน่าอยู่ยิ่งขึ้น ลุงเต้ไปก่อนนะ วันหลังจะมาเล่านิทานสนุกสนุกๆให้ฟัง บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะจ๊ะ